ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอเชียรใหญ่นะครับอยู่กับคุณลุงวิมลสุขนิสาใช่ไหมครับ
ครับครับผมครับ
อ่าเดี๋ยวเราแลกตายกันว่านะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็คือท่าน้ำเชียรใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับอำเภอเชียนอำเภอเชียรใหญ่เลยตาน้ำเชียรใหญ่ครับ
ตรงนี้ก็เป็นตลาดริมน้ำปกติ
ครับ
อ๋อทำไมเมื่อก่อนนี้เป็นแบบนี้ไหมครับ
มันมัน มันไม่เป็นแบบนี้ถ้าไม่เป็นก้อนเนี่ยเป็นลาด กับนาเป็นลาดตั้งเรือเรือสมัยก่อนเรือซ่องจัน
อ๋อครับ
มากับเรือมันวิ่งมามา
อ๋อทำไมก่อนนี้เรือวิ่งมายังไม่มีรถนะแต่เล็ก
เนี่ย ครับ เรือ ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
โอ้ครับ
เรื่องดีแต่ตั้งดีผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นป่า
เป็นป้า
เป็นริมป่ามันมา
อ๋อลานปูนตรงนี้คือแต่เล็กเป็นป้าเม็ด
ครับ
โอ้ก่อนจะพัฒนามา
เบาๆกันลั่น ตอนนั้นตีล่านั้นนะล่าซ่านนั้นนะก็เป็นซ่านตรวจ
อ๋อ
กับมันตีตีตรวจอยู่เลย
ครับ
นี่นี่เรื่องนี้พอได้เป็นสุก้า เตะบานเขาก็ขยายเลยนะขยายนี่จนมาทำมันนี่ขยายตรวจไปอยู่นู้นเลย
ครับ อ๋อซึ่งคุณลุงนี่เป็นคนเชียนเลยไหม
ผมเป็นคนเชียนครับแต่ผมอยู่ อ่า ตำบลเสมาก
อ๋อใส่มาก
ครับตำบลเสมาก
โอ้อยู่ไม่ไกลมากประมาณ
ครับไม่ไกล แต่ก็มาได้แควนทีนี้นะครับนะแต่ก่อนนี้ได้แควนก็มาอยู่เป็นเด็กๆอยู่ประมาณอยู่ในนี้มากับ
อ๋อครับ อ๋อครับ
นานเพราะว่าตอนนี้อายุตั้งแปดสิบสาม
ไปสิบสาม
ครับ
ครับก็ยังดูแข็งแรงมาก แล้วก็อยากให้ชี้ตัวนั้นนี่ก็คือศาลเจ้าทวดปากเชียน
ครับ
อันนี้เราสร้างนานยังครับศาลนี้
สร้างนี่สร้างนี่สร้างก็ประมาณ สัก ตอนนี้สักสิบปีได้สร้างนี่นะผมสร้างขึ้นเองเลย
ครับอ๋อ
สักสิบปีได้คือปวดก่อนมันมาเป็นล่าตรงนี้พอล่าตรงนี้แล้วผมเลือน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 ไปซ้ำซ้ำสี่เลือนแล้วกับนี่นะ
ครับ
กับซ้ำสี่เลือนแล้ว
อ๋อก็มีตำนานเยอะแยะมากมาย
มีตำนานมากับเจ้าประวัติคนครับ
ทางทวด มีทวดรู้กันใช่ไหมครับ
มีตังอูนะตรงนี้แต่เล็ก
อืม
ซ่านเล็ก
ครับ
พอซ่านเล็กกันเป็นโคหมายเยอะๆหมากจึงมีอูเลื่อมอูบอกล่าแล้วก็ตามเลี้ยงไก่เป็ดไปให้เขานอน
ครับ
ถูกคืน ครับซึ่งที่นี้ในคลองนะเขามีจระเข้หมากแต่ที่ดูดังที่สุดเกือบซ่องตัว แต่ว่างตัวเทียมตัวจำมีตรงนี้มันจะดนแล้วก็คบคุณกัดคุณกินคุณ
อ๋อ อ๋อ
แล้วจะว่า น้องนี่จะมาแต่ปากนั่งใช่ไหม
ครับ
แล้วจะไปวัด คลองอ้อมก็เรียกวัดคลองอ้อมวัดปากเกียนนะครับ
ครับ
ถ้าพายเรือไปใต้นี้ ไปไม่ได้ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเคมันจะพุดกว้างคุณ
อ๋อแต่เล็กมีเคนะ
กับเคตรงตัวนี้จะพุดกว้างไม้ไปแต่ต้องข้อถูดก็นะต้องข้อบอกว่า ตรวจล่างเออ
ครับ
มันจะตรวจล่างกันเลยตรวจเข็มนะ
อ๋อ
พอตรวจล่างเออ ลูกหลานก็ไปทำบุญในวัดคลองอ้อม
ครับ
ตัวให้ลูกหลานป้านไปดิเขาก็จมมา เขาก็จมหมดง่ายเลยแล้วก็ไปได้คลองตามสบาย
เขาก็เปิดทางง่ายนะ
ครับ
อ๋อ
อันนี้แต่แต่แรกนั้นแหละเราเคหมากัน
แต่แรก เดี๋ยวเราจะพาไปไปดูตรวจกันตัวเดียว
ครับ ครับได้ครับได้ได้
ข้างใน ส่วนใหญ่คนจะมาขอพรอย่างไรครับ
อุมา
มาร์ค
ครับ ไม่ว่ามาจากกรุงเทพมาจากลพบุรีสระบุรีสังแล้วก็สงขลาหาดใหญ่
ไล่เรื่อง เรื่องเหมือนเรื่องห้วยเรื่องอะไรบางคนทุกข์นะ เดี๋ยว
ลูกกันจัง
เล่นได้เราเรื่องเบอร์อ่ะ
เฮ้ยลูกกันจังเดี๋ยวมันไม่อยากไอ้บอกคนนะ
อะไรแต่เราไม่การไม่ได้มาเชียร์ <laughs> อะไร
มันผมกับตุ๊กนี่ตุ๊กเล็ก
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บกับคนมาโค้กัน
ให้ครับผมเลยไปทำไมเองเหล่า
โอ้ โอ้
คนปีเก้าปีได้เนี่ยกับมาผมไม่นี่แหละตูนี่เก้ามาผมทำไมแล้วให้ไปเร็วแล้ว
โอ้ เห็นว่าเดือนเดือนหน้านี่เราจะมี
ปิดเจ
กินเจทานกี่วันครับ
ตาม
สามวันวันที่เราได้มั้งครับ
วันที่ยี่สิบสอง
หยิบช่องมีนา
ครับ
มีนาปีนี้นะ
ครับยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่มา
ถึง หยิบช่องหยิบสามหยิบสี่หยิบห้า
ครับ
ก็คือมาได้ทั้งกลางวันกลางคืนไหมครับ
ได้หมด
ได้หมด
กินหลุงกินกำ
เห็นว่าบางวันนี้เอ้ยบางคืนบางพิธีจะมีการลุยไฟ
เอาลุยคุ้ยแน่นอนครับอันนี้กัดไม่ได้
โอ้สามารถมารวมรับชมกันได้
ครับ ครับมาได้คนหมากับคนหมา
ครับ
มาเลยกับ
เดี๋ยวเราไปที่
ท่านตรวจ
สั้นสั้นตัวแล้วก็ไปคุยรายละเอียดเพิ่มมันสักนิด
ได้ครับ ครับได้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 
นี่ครับ นี่บริเวณนี้แต่แรกเป็นป่าเม็ดนะครับ
ป่าก็เป็นปืนป่าแหละซึ่งก็พอจะพัฒนาเหลือได้แต่ก็พอได้เป็นทุกข้าแล้วกับนะ
ครับ
ครับจะเรียกล่างนู้นล่างป้าไม่มีอำเภอนี่จะอำเภอร่องจันทร์ครับ ไม่ใช่ชั้นเดียว อำเภอร่องจันทร์ขึ้นกันไป ให้หนู ดอก
อ่านี่ครับศาลเจ้าทวดปากเชียร
ครับนี่ท่านตัวแล้วแล้วมัน
เรามีไอ้มังกรพันธุ์เรายังไม่ก็เยอะ
นั่นนะครับเจ้าเทวดา
และกา ทานจากแม่กวนยิ้มกัน
นี่เจ้าเทวดาเขาจะไม่คนนี้มันกับนัว
ครับ
อะไรนี่ก็หน้าท่านนี่ก็เป็นมังกร
ครับมังกร
หากันไล่ตัว ตามกัน แต่สร้างนี้มัน ไม่จะเป็นสร้างของใครกับไม่มี
โอ้เดี๋ยว ขอขอขอแยกใส่นี่เลยไหมขอแยก
สร้าง ครับใช่เลย
อ่าครับ
พอเราเป็นสร้างของลูกหลานทุกคนกับไม่ว่าเคยจะเติมมาวันนี้เติมเป็นเจ้าของสร้างนี้เลย
โอ้ อ่าเดี๋ยวเราพามาดู
ครับ
ก็คือ ทางเชื่อถ้า ช่วงนี้คนเชื่อจริงก็จะมาบูชากันใช่ไหมครับ
บูชา
ได้ไหม นี่ครับ
ความบูชาแต่เฮ้ยนี่ผม มากนะคนก็มาไหว้มาพ่อคน
อ๋อโดย
วันเบอร์ไป
โดยเฉพาะตำนานนี่ถั่วรูนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวคุณลุงคุณคุณลุงยืนยืนหน้าหน้านี่เลยเล่นกันหน้าอูอ่ะ
นั่นนะหูกับจานนี่นู่ นี่ก็หูกับหน้าก็เรียกว่า
หน้าตรวจ
หูกับไอ้หู ก้องหนองเศร้าก้องตรวจนี่ครับนะ
ครับ
นี่เจ้าพญาอู่ข้าวหรือนู่นางพญาอู่ข้าว
ครับ
นี่มีช่องช่องตัว
เดี๋ยวอันนี้เป็นพี่น้องกันไหม
อ่านี่เป็นไอ้ตัวโน้นเป็นนักสนมของเขาแต่ถ้าตัวจริงตัวตัวนี้กับ
อ๋อ
นี่นางพญาไอ้โน่หู
อ๋อครับ มาพยายาม ครับ
กับแล้วก็น้องเศร้าของตัวนะ นี่ตัว นี่ตัวตรงใหญ่ที่สุดในด้านนี้ครับ
อ๋อครับ อืม
หนึ่งตัวนี้ก็ ลอยหินมาหินนี่นะครับลอยน้ำมา
อ๋อลอยน้ำมาครับ
ครับ นี่ลอยน้ำมาครับลอยน้ำมาติดอยู่ที่นี้แหละ
อ๋อที่แม่น้ำเชียนนะ
ครับสร้างคนพี่น้องลอยน้ำมา
ครับ
เสือใส่ชัก ใส่อาน
ครับ
แล้วก็นางพญาอุกะสร้างคนพี่น้องครับนะเนี่ยแหละแต่แกตึ้งน้องบ้าไว้ติดอยู่
ครับ
ภารกิจ
โอ้
ครับตรงนี้มาแก้มาเกตเชียนตั้งอีกน้องเศร้าไปที่ปากนั่ง
อืมครับ
พอไปที่ปากนั่งสามคนเลยผมในป่ามาอยู่ที่นี่รวมกันหมด
อ๋อนี่ตัวแค่นี่ที่ว่าคว้างตรงแต่แรกนะที่ลุงลาว
ครับเนี่ยตัวนี้ตัวเขียมตัวนี้อะไรว่าแต่ตัวนู้นเยว่า
อ๋อ ครับ
ตัวนู้นเยว่ากับรองตัวตัวนี้กินมากินคนมาครับ
อ๋อ
ครับกินมา นายรู้เลยนะของท่านในคนมา แต่ตอนนี้แหละมัดเซ็ตแล้ว เนี่ยเห็นคนบอกว่าผมกินเจมา สี่สิบปีแล้วนะ
สี่สิบปี
กับกินเจนี่ผมจะเส้นนายมดรวมวันนี้ผมไม่ให้กินข้องเก่า
อ๋อ
ไม่กินข้องสด ครับนะได้กินก็ต้องต้มต้องแกงให้เสร็จตัวได้กิน
อันนี้เหมือน
นี่
คนทั่วไปก็จะมาก็พรว่าบูชาเรามีการมีการตั้งกับแต่ละตัวนี่
ไอ้นี่แล้วแต่ว่าคุณถนัดใจเองบุญเอาเองคิดเอาเองทำเอาเองครับนะ
อ๋อ รอยบน รอยบนโดยคำพูดของเราก็ได้นะอ่า
ครับผมพูดไอ้บางคนก็ ง่ายผมบุญให้มั่ง
ครับ
หาลูก ข้าวโชค
ครับ
อ่าลูกข้าวทำงานลูกไรไปไหนนะ
ครับ
มาแต่บางคนตัวก้องเหลืองปีข้าวมั่งปุ่มหมากไม้ครับ
อ๋อบางอย่างอาจจะต้องให้ลุงช่วยทำให้นะ
ครับ
เพราะ
ผมเรียนตัวทำไม
คือเราอยู่ที่ความตั้งใจของเรา
ครับ
ก็มีความตั้งใจ
ครับ
เราจะมาขอพรแบบไหนก็ได้
ได้
อยู่ที่ความตั้งใจดีนะ
ครับ
อืมคิดดี อืม
ผมทำมาหมดเลย
ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันอันนี้ก็
ครับ นี่ก็เก้เหมือนกันแหละครับช่องหูนั่นนี่ก็เรียกว่าเก้ไอ้เนี่ยจำนี่
ครับ
ก็เรียกกระตัวเป็นตัวจำนี่เนี่ยผมเป็นคนนี่ต้องตัว
โอ้
นี่ครับอะไรนะครับเนี่ยผมเป็น
เดี๋ยวโชว์นะอืม
นี่ผมยิงไม่ไม่ถูนะครับนี่
โอ้ครับ
เรื่องผมเช็ดอย่างติดร่างเลยเนี่ย
โอ้
นั่นไง สองตัวนี้ช่วยผมอยู่อันนี้ก็บนกงครับนะเป็นกองอะไรนะ
อืม อ๋อครับ
อันนี้เทยตัวนี้เทยเป็นโนจีนกอง
ครับ อ๋ออันนี้จีนครับ
ครับ แต่พอมัน แต่อยู่บนนี้ผมนั่งกินไม่เป็น ต้องให้ข้าวรุ่งก่อน <laughs> กินเป็นครับ
อ๋อครับ
นั่นไง
อืม
ผมอยู่นี่แหละผมจ้า ว่าจะไปตุลาได้ผมมาเลยมาหาผมได้เลย ครับ
เหมือนก็อยากสอบถามเรื่องงานกินเจดีจะตั้งหรือว่าสอบถามข้อมูลกับกับลุงในสามารถติดต่อได้เบอร์เบอร์เบอร์ไหนครับ
นี่
อ่าเดี๋ยวเราเราจะตั้ง
ก็ได้
อ่าเบอร์
ศูนย์ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
ห้าสี่แปดหนึ่ง
ห้าสี่แปดหนึ่ง
ครับ
คุณลุงวิมลนะครับ
วีมุนทุกวิซ่า
สุขมิซ่านี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวตัวตูตัก
ได้ครับครับเราได้เลย
นี่ก็คือสามารถนำพวงมาเลยมา
ครับ
กราบไหว้ได้เลยนะครับ
ได้ครับก็ควรเขาได้ได้ครับ
อ๋อครับ
เจ็บกายไม่บายลูกอีโตกลูกอีก้าวทำมันทำการครับมาบนได้ครับ
อ๋อเมื่อเมื่อรกไปใกล้เจ๊เราเรื่องที่คนก็ก็ที่ลุงที่เขาเคยมาเล่าให้ลุงฟังที่ว่าไปข้อปุ๊บไม่ไม่กี่วันผ่านเลยได้ได้พ้นเลยมีไหมครับ
แต่ ได้ครับได้แน่นอนแต่ว่า
เราเราตอนนี้ครับ
ต้องให้ตรวจรับปากว่าได้ก็คือได้ถ้าว่า
อ๋อ เมื่อที่
แกไม่รับปากไม่ได้ก็คือไม่ได้
เมื่อลุงเคยแล้วคนโอ้ยใครจะยกมานี่ถึงไหน
ให้กับ
ป่วยป่วยไปได้อย่างนั้น
ไอ้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราช
เคส ครับ
เรื่องนี้นี่ก็หมดที่พึ่งครับ
ครับ
คือว่า ไม่เดียวไปนี่แล้วก็ไม่รับรองแล้วอย่ามาถึงโอ้เสื้อโอ้ซาดนั่นครับ
ครับ
แล้วก็มาหาผมที่นี่แหละ
ครับ
ผมมายืนเลยหน้าลาดรถก็ก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาก็ไม่เห็นผมตั้ง ผมว่าใจคนนี้จะวิ่งมากันนะผมถามว่าปันเปลือ โอ้แกว่านี่พออยู่ตรงนี้วะช่วยผมที่นี่มดตีพึ่งแล้วแล้วพอไม่ช่วยก็ไม่รู้จำเรือ
ครับ
ผมว่าผมก็ช่วยเพื่อ ผมช่วยเรื่องไม่ได้ผมไม่ใจโม่นี่ครับนะช่วยเพื่อส่งให้โม่นะแกว่าห้ามาเม็ดแล้วโม่ในตุกโรงโม่แล้วนี่โอ้ชาติเม็ดแล้ว แกว่าให้ ก็ผมบอกไปว่าวันนี้ถ้าต่อเดียวผม จะ เชิญตรวจประจับหลาง่ายแหละเดินตามนะว่ามันเรือ
ครับ
ซึ่งก็ตกลงกันว่าผมก็เชิญตรวจได้แหละตรวจลงกับแกมาตามตามแกว่าให้ไปยก คนไข้ที่ในรถขึ้นมานั่งหน้าแกสักทีพอยกขึ้นมานั่งแล้วแกก็ยื่นมือไปจับมือ แต่ให้นู่นยกขึ้นนั่งแต่ถามว่า กินข้าวหรือยัง อันนู้นบอกว่ากินแล้วเอากินแล้วแกว่ากลับบ้านได้มาจะกลับบ้านได้จ้ากินแล้วข้าวเลยได้กลับบ้านพอว่ากลับบ้านมันก็ยกขึ้นรถร่วมขึ้นไปรถแล้ววิ่งไปเลยกับ คนที่มาช่องกระบะช่องคันกระบะกับรำน้ำตาเลยเลย
อ๋อ
รำจังต้องมากราบไหว้ผมผมมาถึงอยากกราบไหว้ผมผมไม่ใช่ทวด โย่ทวดไปไหว้ทวดนะ
อ๋อครับ
นั่นแหละก็ไหว้กันแล้วให้ปุ๊บแต่ก็มากินเจทุกวันก็ยังมีครับ
แดงก็ดีขึ้นต่างๆเนาะ
ครับยังมีทุกวันนี้ครับปีนี้ก็มากินเจให้แล้วครับ
ครับ
ครับไม่ใช่ว่าก็ชูน้อยไปเลยก็ยังติดตลอดอยู่เลย ครับนี่ก็คือเป็นสมบูรณ์เนี่ย
เป็นเรื่องที่
สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ได้ประสบพบเจอมา
ครับ
อ่าสุดท้ายแล้วฝากงาน กินเจอีกครั้งนึงครับวันวันที่
ครับพอกินเจนี้ ผมวันที่ยี่สิบสองนะครับนะอ่า
ยี่สิบสองมีนาครับถึงวันที่
ครับยี่สิบสองมีนาวันที่
ถึงถึงวันไหนครับ
มด ที่ห้าวันที่ห้า
ยี่ห้า ยี่ห้า
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
จัดที่ที่นี่เลยนะครับ
ครับ
ศาลเจ้าทวดปากเชียร
ครับ
เรียกว่าถ้าใครมาไม่ถูกก็ตั้ง จี พี เอส มาที่ที่ว่าการ
อำเภอเลย
อำเภอเชียรใหญ่เลย
ครับที่อำเภอเป๊กๆเลย
ที่ว่าการเลย
ครับ
มันอยู่ติดกันเลย
ครับติดกันเลยมาเชิญมาจากนี้ครับแน่นอนมาที่อำเภอเลยไม่แปลไปนั่นเราอยู่ในอำเภอเลย
ครับอ่าขอบคุณลุงวิมลมากครับวันนี้ที่ให้ข้อมูลอย่างดีเลยครับ
ครับครับก็ขอบคุณมาก ครับก็โชคดีกับ
ส่วนใครจะมาตามข้อมูลแวะมาเที่ยวมาลุงวิมลได้เลยครับ
ได้ครับได้
บ้านอยู่ใกล้ๆอ่าครับคือถ้าลุงอยู่บ้านก็คือได้มาอยู่แล้ว
ครับตึ้งเลยผมอยู่นี่ทุกวันแหละ ครับ
ยกเว้นติดธุระไปที่อื่นนะครับ
ครับนั่นนั่นแหละ
โอเคขอบคุณครับ
ครับไม่ปฏิเสธ
<laughs>